1 นาทีจบครบตอบโจทย์เทคนิคการจำน้ำกระด้างฉบับพี่แก้ว etc ไปดูกัน1 นาทีจบครบตอบโจทย์เทคนิคการจำน้ำกระด้างฉบับพี่แก้ว etc ไปดูกัน สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะพี่แก้วนะคะเป็นคนสอนวิชาเคมีแล้วก็ชีวะระดับม.3 นะคะวันนี้พี่แก้วจะมาสอนเทคนิคเกี่ยวกับการทำข้อสอบ1 นาทีจบเกี่ยวกับน้ำกระด้าง เรามาดูกันดีกว่าว่าน้ำกระด้างคืออะไรน้ำกระด้างนะคะมันก็คือน้ำที่มีปริมาณของไอออนบางชนิดที่มันมี เยอะเกินไปจนทำให้เกิดสภาวะบางอย่างเช่นน้องเอาไป ละลายกับสบู่แล้วมันไม่เกิดฟองหรือน้ำกระด้างเนี่ยมันจะส่งผลให้เกิดคราบตะกันแบบนี้ถ้าน้องใช้ไปเรื่อยๆนะคะทีเนี้ยประเด็นก็คือเวลาข้อสอบเนี่ยเขาออกเกี่ยวกับเรื่องน้ำกระด้างเนี่ยน้ำกระด้างเนี่ยเขาก็จะถามในสูตรเคมีไปเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะมาเข้าสู่โหมดวิชาเคมียังไงล่ะ ถามว่าเทคนิคการจำคือยังไงครับเทคนิคการจำคือน้องจะต้องจำสารที่เกี่ยวข้องกับ น้ำกระด้างให้ได้หรือจำองค์ประกอบของเขานั่นเองดังนั้นนี่คือแนวข้อสอบแนวข้อสอบเขาก็ถามมาเลยว่าสารข้อใดทำให้เกิดน้ำกระด้างถาวรทีนี้น้ำกระด้างถาวรคืออะไรน้ำกระด้างมีกี่แบบน้ำกระด้างมีทั้งหมด2แบบพี่แก้วจะสอนจำง่ายๆนะครับถ้าสมมุติว่าน้ำกระด้างเนี่ยที่เป็นน้ำกระด้างถาวรน่ะคำว่าถาวรน่ะคือต้มแล้วไม่หาย ถาวรต้มไม่หายถาวรต้มไม่หายนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำกระด้างชั่วคราวถ้าเป็นน้ำกระด้างชั่วคราว ต้มแล้วจะหายไปก็คือสามารถกำจัดพวกคราบต่างๆได้นั่นเองตัวน้ำกระด้างชั่วคราวเนี่ยส่วนใหญ่ต้มแล้วก็จะหาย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 ไปนะครับก็คือสามารถเอาน้ำหลังจากการต้มไปใช้ต่อได้ทีนี้ เจ้าน้ำกระด้างชั่วคราวเนี่ยต้มแล้วหาย ประเด็นก็คืออะไรครับประเด็นก็คือทั้งสองกระบวนการนี้สามารถแก้ไขได้โดยใช้ สารเคมีเข้าไปตัวหนึ่งแต่วันนี้พี่แก้วไม่ขอบอกนะว่าใช้สารเคมีอะไรพี่จะมาสอนเทคนิคการจำง่ายๆ เทคนิคการจำง่ายๆเลยนะครับคำว่ากระด้างหรือที่เราเรียกว่า hard water เนี่ยมันจะต้องมีแคลแมกเพราะฉะนั้น keyword ครับกระด้างมีแคลแมก น้องเจอคำว่ากระด้าง จะต้องมีแคลและแมกอะไรคือแคลอะไรคือแมกแคลคือแคลเซียมแมกคือแมกนีเซียมกระด้างมีแคลแมกชั่วคราวมีคาร์บอเนต มันจะไปคล้องกับคำว่าชั่วคราว มีคาร์บอเนต คาร์บอเนตมาจากอะไร คาร์บอเนตก็เป็นชื่อสารตัวหนึ่ง ชื่อว่าไฮโดรเจนคาร์บอเนต แต่ถามว่าคาร์บอเนตก็ต้องมีอะไร ก็ต้องมีธาตุคาร์บอนนั่นเอง เพราะฉะนั้นจบก็ต้องมีธาตุคาร์บอน คาร์บอนลงเสียงเอทคือคาร์บอนที่ติด O เพราะฉะนั้นมันจะมีธาตุคาร์บอนและมีธาตุออกซิเจน ทีเนี้ยถามว่าแล้วถาวรต้องจำไหมคะพี่แก้ว ไม่ต้องจำเลย เพราะฉะนั้น ถาวรเนี่ยไม่ต้องจำ เราจะจำแค่ชั่วคราวแล้วเราจะใช้เทคนิคการตัด choice นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะเอาเทคนิคที่พี่สอนเนี่ยไปทำยังไง ท่องเลยครับท่องกะด้างมีแคลแม็กชั่วคราวมีคาร์บอเนตกะด้างมีแคลแม็กชั่วคราวมีคาร์บอเนตกะด้างมีแคลแม็กชั่วคราวมีคาร์บอเนตน้ำกระด้างคือน้ำที่ไม่เกิดฟองนะครับกับสบู่นั่นเองใช้ไปนานๆเรื่อยๆจะเกิดคราบตะกันที่แบบเป็นแบบนี้นะครับกระด้างมีแคลแม็กชั่วคราวมีคาร์บอเนตกระด้างมีแคลแม็กชั่วคราวมีคาร์บอเนตอ่ะเราจะเอาเทคนิคการจำนี้ไปใช้ในการทำข้อสอบปึ๊บกลับมาที่ข้อสอบ ข้อสอบเขาก็ถามตรงๆว่า สารในข้อใดทำให้เกิดน้ำกระด้างถาวรอ่ะลุยครับ อันแรกครับ run keyword ครับน้ำกระด้าง น้ำกระด้างคือน้ำที่ไม่เกิดฟองกับสบู่เพราะฉะนั้นกระด้างมีแคลแม็กกระด้างมีแคลแม็กกระด้างมีแคลแม็ก แคลคือแคลเซียม Mg แมกนีเซียมกระด้างมีแคลแม็กกระด้างมีแคลแม็กเอาตัด choice ดีครับข้อ1ตัดครับข้อ2เก็บไว้ข้อ3เอาตัดครับข้อ4ครับมีแม็กโอเคได้ถูกไหมถัดมาชั่วคราวมีคาร์บอเนตชั่วคราวมีคาร์บอเนต ชั่วคราวมีคาร์บอเนตก็แปลว่ามี C มี O ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นชั่วคราวก็จะมีธาตุคาร์บอน ถาวรก็เลยทำไมครับไม่มีคาร์บอนเนาะถาวรอ่ะต้มไม่หายนะครับถาวรก็ต้องไม่มีคาร์บอนไงล่ะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นครับตัด choice กระด้างมีแคลแม็กตัดแล้ว2ชั่วคราวมีคาร์บอเนตคาวคู่กับคาร์บอนถาวรต้องไม่มีคาร์บอนดังนั้นข้อนี้เลยตอบเลยครับเรากำลังหาคำว่าถาวร ถาวรถาวรไม่มีคาร์บอนข้อนี้ตอบอะไรครับข้อนี้ตอบ ตอบ 4 ถูกต้องเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่คาร์บอน อันนี้คลอรีนใช่ไหมตอบ 4 อันนี้มีคาร์บอน อันนี้เป็นอะไรครับชั่วคราวนะ โอเค ใครที่ตอบถูกลองเม้นต์มาหน่อยนะว่าตอบถูกนะครับ เทคนิคนี้เนี่ยก็จะช่วยให้น้องๆจำน้ำกระด้างได้ภายใน 1 นาทีจบปิ๊งสวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ พี่แก้วนะคะ เป็นคนสอนวิชาเคมีแล้วก็ชีวะระดับม.3 นะคะ วันนี้พี่แก้วจะมาสอนเทคนิคเกี่ยวกับการทำข้อสอบ 1 นาทีจบเกี่ยวกับน้ำกระด้าง เรามาดูกันดีกว่าว่าน้ำกระด้างคืออะไร น้ำกระด้างนะคะ มันก็คือน้ำที่มีปริมาณของไอออนบางชนิดที่มันมี เยอะเกินไปจนทำให้เกิดสภาวะบางอย่าง เช่นน้องเอาไป ละลายกับสบู่แล้วมันไม่เกิดฟอง หรือน้ำกระด้างเนี่ยมันจะส่งผลให้เกิดคราบตะกันแบบนี้ถ้าน้องใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ทีเนี้ยประเด็นก็คือเวลาข้อสอบเนี่ยเขาออกเกี่ยวกับเรื่องน้ำกระด้างเนี่ยน้ำกระด้างเนี่ยเขาก็จะถามในสูตรเคมีไปเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะมาเข้าสู่โหมดวิชาเคมียังไงล่ะ ถามว่าเทคนิคการจำคือยังไงครับ เทคนิคการจำคือน้องจะต้องจำสารที่เกี่ยวข้องกับ น้ำกระด้างให้ได้หรือจำองค์ประกอบของเขานั่นเอง ดังนั้นนี่คือแนวข้อสอบ แนวข้อสอบเขาก็ถามมาเลยว่า สารข้อใดทำให้เกิดน้ำกระด้างถาวร ทีนี้น้ำกระด้างถาวรคืออะไร น้ำกระด้างมีกี่แบบ น้ำกระด้างมีทั้งหมด2แบบ พี่แก้วจะสอนจำง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าน้ำกระด้างเนี่ยที่เป็นน้ำกระด้างถาวรน่ะคำว่าถาวรน่ะคือต้มแล้วไม่หาย ถาวรต้มไม่หาย ถาวรต้มไม่หายนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำกระด้างชั่วคราว ถ้าเป็นน้ำกระด้างชั่วคราว ต้มแล้วจะหายไปก็คือสามารถกำจัดพวกคราบต่างๆได้นั่นเอง ตัวน้ำกระด้างชั่วคราวเนี่ยส่วนใหญ่ต้มแล้วก็จะหาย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 ไปนะครับ ก็คือสามารถเอาน้ำหลังจากการต้มไปใช้ต่อได้ ทีนี้ เจ้าน้ำกระด้างชั่วคราวเนี่ยต้มแล้วหาย ประเด็นก็คืออะไรครับ ประเด็นก็คือทั้งสองกระบวนการนี้สามารถแก้ไขได้โดยใช้ สารเคมีเข้าไปตัวหนึ่ง แต่วันนี้พี่แก้วไม่ขอบอกนะว่าใช้สารเคมีอะไร พี่จะมาสอนเทคนิคการจำง่ายๆ เทคนิคการจำง่ายๆเลยนะครับคำว่ากระด้างหรือที่เราเรียกว่า hard water เนี่ย มันจะต้องมีแคลแมก เพราะฉะนั้น keyword ครับ กระด้างมีแคลแมก น้องเจอคำว่ากระด้าง จะต้องมีแคลและแมก อะไรคือแคลอะไรคือแมก แคลคือแคลเซียม แมกคือแมกนีเซียม กระด้างมีแคลแมก ชั่วคราวมีคาร์บอเนต มันจะไปคล้องกับคำว่าชั่วคราว มีคาร์บอเนต คาร์บอเนตมาจากอะไร คาร์บอเนตก็เป็นชื่อสารตัวหนึ่ง ชื่อว่าไฮโดรเจนคาร์บอเนต แต่ถามว่าคาร์บอเนตก็ต้องมีอะไร ก็ต้องมีธาตุคาร์บอนนั่นเอง เพราะฉะนั้นจบก็ต้องมีธาตุคาร์บอน คาร์บอนลงเสียงเอทคือคาร์บอนที่ติด O เพราะฉะนั้นมันจะมีธาตุคาร์บอนและมีธาตุออกซิเจน ทีเนี้ยถามว่าแล้วถาวรต้องจำไหมคะพี่แก้ว ไม่ต้องจำเลย เพราะฉะนั้น ถาวรเนี่ยไม่ต้องจำ เราจะจำแค่ชั่วคราวแล้วเราจะใช้เทคนิคการตัด choice นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะเอาเทคนิคที่พี่สอนเนี่ยไปทำยังไง ท่องเลยครับท่องกะด้างมีแคลแม็กชั่วคราวมีคาร์บอเนตกะด้างมีแคลแม็กชั่วคราวมีคาร์บอเนตกะด้างมีแคลแม็กชั่วคราวมีคาร์บอเนตน้ำกระด้างคือน้ำที่ไม่เกิดฟองนะครับกับสบู่นั่นเองใช้ไปนานๆเรื่อยๆจะเกิดคราบตะกันที่แบบเป็นแบบนี้นะครับกระด้างมีแคลแม็กชั่วคราวมีคาร์บอเนตกระด้างมีแคลแม็กชั่วคราวมีคาร์บอเนตอ่ะเราจะเอาเทคนิคการจำนี้ไปใช้ในการทำข้อสอบปึ๊บกลับมาที่ข้อสอบ ข้อสอบเขาก็ถามตรงๆว่า สารในข้อใดทำให้เกิดน้ำกระด้างถาวรอ่ะลุยครับ อันแรกครับ run keyword ครับน้ำกระด้าง น้ำกระด้างคือน้ำที่ไม่เกิดฟองกับสบู่เพราะฉะนั้นกระด้างมีแคลแม็กกระด้างมีแคลแม็กกระด้างมีแคลแม็ก แคลคือแคลเซียม Mg แมกนีเซียมกระด้างมีแคลแม็กกระด้างมีแคลแม็กเอาตัด choice ดีครับข้อ1ตัดครับข้อ2เก็บไว้ข้อ3เอาตัดครับข้อ4ครับมีแม็กโอเคได้ถูกไหมถัดมาชั่วคราวมีคาร์บอเนตชั่วคราวมีคาร์บอเนต ชั่วคราวมีคาร์บอเนตก็แปลว่ามี C มี O ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นชั่วคราวก็จะมีธาตุคาร์บอน ถาวรก็เลยทำไมครับไม่มีคาร์บอนเนาะถาวรอ่ะต้มไม่หายนะครับถาวรก็ต้องไม่มีคาร์บอนไงล่ะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นครับตัด choice กระด้างมีแคลแม็กตัดแล้ว2ชั่วคราวมีคาร์บอเนตคาวคู่กับคาร์บอนถาวรต้องไม่มีคาร์บอนดังนั้นข้อนี้เลยตอบเลยครับเรากำลังหาคำว่าถาวร ถาวรถาวรไม่มีคาร์บอนข้อนี้ตอบอะไรครับข้อนี้ตอบ ตอบ 4 ถูกต้องเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่คาร์บอน อันนี้คลอรีนใช่ไหมตอบ 4 อันนี้มีคาร์บอน อันนี้เป็นอะไรครับชั่วคราวนะ โอเค ใครที่ตอบถูกลองเม้นต์มาหน่อยนะว่าตอบถูกนะครับ เทคนิคนี้เนี่ยก็จะช่วยให้น้องๆจำน้ำกระด้างได้ภายใน 1 นาทีจบปิ๊ง